เป็นไงบ้างมาร่วมงานนิตยสารแพรว Meet and Read เป็นครั้งแรกเลย
ครั้งแรกของ Meet and Read แต่ว่าร่วมงานกับแพรวก็คือร่วมงานมาหลายครั้งแล้ว
ใช่ใช่ครับผม
เออ ใช่ครับ
อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างแบบว่าได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยน
ดีครับรู้สึกดีเพราะว่าจะวันนี้จะได้แบบเหมือนมานั่งแบบเหมือนแชร์อะไรหลายๆเรื่องด้วยเป็น
อืม
เรื่องแบบเกี่ยวกับหนังสือด้วยหรือเรื่องแบบ moment ต่างๆของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่
ทั้งสองคนมี moment อะไรมาบอกในวันนี้บ้างอยากรู้เลย
โอ้ยจริงๆมีแบบหลายๆอย่างเลยครับผมที่แบบพี่ๆแฟนคลับอาจจะแบบยังไม่รู้แบบ จริงเรามีมันย้อนแบบ moment ตั้งแต่แบบแรกๆเลยอาจจะย้อนไปถึงตอนเด็กเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
อุ้ยเด็กเลยเหรอ
แบบเหมือนให้แบบพี่ๆแฟนคลับรู้จักพวกเรามากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยใช่ครับผม
ว้าว
yes
เห็นว่าตั้งแต่เด็กก็คือรักการอ่านอยู่แล้วด้วยใช่ไหมแบบว่าหยิบหนังสือออกมาจากที่แบบห้องคลอดด้วยเลย
ก็
ห้องคลอดเลยเหรอฮะใครบอกอะครับพี่
<laughs> ไม่แต่ผมชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วไปถึงตั้งแต่สมัยเด็กเราจะชอบไปร้านแบบหลังเลิกเรียนไงก็จะชอบไปร้านขายหนังสือแล้วก็ไปนั่งตามแล้วก็
อ๋อ ชอบอ่านหนังสือประเภทอะไร
ผมละฮะถ้าเป็นแต่ก่อนแบบสมัยเรียนตอนช่วงแบบ ถ้าเป็นช่วงมต้นอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็น อะไรอะหนังสือ feel แบบไม่ยากให้อยากเรียนดี
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย รู้จักไหมเนี่ย
เคยเห็นผมเคยเห็นแต่ไม่เคยอ่าน
อะไรมันจะเป็นแนวนั้น
เขาพูดขนาดนี้แล้วคุณไม่มีอะไรจะขิงของเราเราก็อ่านไม่แพ้ไป
ผมเข้าแทบทุกวันไอ้พวกแบบร้านหนังสือร้านอะไรเงี้ย
อ่า
เข้าไปทำไม
นะเข้าไปตากแอร์มันเย็น
<laughs> แต่มันเย็นจริงนะมันจะมีมุมแบบเงียบนิ่งแบบสงบสงบ
ใช่ ใช่แต่เอาจริงๆตอนเด็กผมแบบเป็นคนแบบ อ่านหนังสืออยู่แค่อย่างเดียวเลยคือหนังสือแบบหนังสือมุกตลก
อ่า
หนังสือเรียนอะไรอย่างงี้ไม่เอา
โอ้โห
หนังสือมุกตลก
ลองสักมุกสิที่ได้จากหนังสือ
เอาสมุกอะจำได้ไหมอะ
โอ้โห มันไม่ได้เล่นมุกนานแล้วครับผม
อ๋อ
เออ
เล่นกับใจมากกว่าเฮ้ยนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
โอ้ย
ไม่มีเราเล่นเราเล่นครับ
Oh my god
หนังสือไม่ต้องอ่านแล้วตอนเนี้ย
เราเล่น ครับผม
แต่ว่า
เป็นไงล่ะ
ก็คือใดๆก็คือเราทั้งคู่ก็แหละรักกันอ่านมาตั้งแต่แรกอยู่
โอ้
ครับผม
แล้ววันนี้ก็ได้มาแลกเปลี่ยนเนาะ
มา
ครับ
อย่างเมื่อกี้เฟิร์สบอกว่าเฟิร์สชอบอ่านมุกตลกแล้วเติ้ลชอบอ่านประเภทไหน
ชอบอ่านเต้นเหรอฮะถ้า
อย่าอ่านใจนะ
นั่นนั่นขัดก่อนเลยเรื่องขัดก่อนเลย
<laughs> ไม่ได้เป็นช่วงแบบนั่นแหละมอต้นเรื่องชอบอ่านหนังสือแบบพวกการ์ตูนแบบ เนี่ยไอเนี่ยที่เล่นพูดชื่อไปประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นโตมาก็จะเป็นแบบพวก เป็นนิยายสืบสวนไม่ก็แบบเป็นหนังสือท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ท่องเที่ยวสวิตเหรอคะ
<laughs> อันนั้นเดี๋ยวไปเองนะ
อ่ะโอเคแล้วนอกจากนี้เราจะได้เห็นเราทำอะไรมากกว่านี้อีกไหมในงานมีแบบเหมือนมันเหมือนเป็นแฟนมีตไปด้วย
จริงๆมีแต่ว่ามัน
มีอะไร
spoil ได้ไหมพูดได้หรือเปล่าดีกว่าผมไม่รู้ว่าพูดในไหนแบบต้องรอดูในงานอ่ะก็จะมีแบบว่าเล่าเรื่องแบบ
อ่า
moment ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีแบบ
อืม
มินิเกมเบาๆ
หรออันนี้พี่ไม่รู้เลย
ภาพรวม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมคิดว่าอาจจะมีเฉยๆครับ
อาจจะมี
ใช่ฮะ
โอเคถ้าใครที่ไม่ได้มางานนี้ถ้าพลาดไปแล้วก็สามารถติดตามต่อได้ที่นิตยสารแพรวฝากเนี่ย
อ่าใช่ครับผม
อ๋อ อ่ะฝากสิ
อ่ะก็สมมุติแบบว่าถ้าใครไม่ได้แบบมารอบนี้หรือแบบใครกดบัตรไม่ทันก็คือไม่ต้องเสียใจครับผมก็สามารถแบบจริงในเนื้อสามแถวก็จะมีแบบข้อมูลต่างๆของพวกเราแบบว่าในมุมที่แบบพี่ๆแฟนคลับอาจจะยังไม่เคยเห็นอะไรอย่างงี้ก็แบบอยู่นั้นเต็มเลยครับผม ใช่
พอจะเกริ่นมาได้สักเรื่องสองเรื่องไหมคะ
เรื่องอะไรนะฮะ
มุมที่แบบที่เราให้สัมภาษณ์ไปหรือแบบ
อ่า
ที่บอกกับทางแพรวไป
มีไหม ในหนังสือ
ต้องมีแล้วแหละเพราะเมื่อกี้พูด
นิตยสารแพรว
โอ้ยจริงๆมันมีเยอะนะแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่า เดี๋ยวนะขอนึกก่อน ถ้านิดเดียวเหรอ
เอาเยอะๆก็ได้อะ
เยอะก็ได้
มีเยอะก็ได้
เฟิร์สอะ
ผมก็จำไม่ได้เหมือนผม
ผมนั่นน่ะสิผมก็จำไม่ได้ว่า <laughs> ผมพูดอะไรไปบ้างแต่จำได้ว่าพูดเยอะมากก็น่าจะเป็นพวกแบบ moment แบบว่าก่อนเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็แบบสมมติถ้าแบบเออถ้าไม่ได้เข้าวงการไปทักจะได้ไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออ
feel นั้นครับผม
เออ มี
ครับของเติ้ลล่ะฮะ ของเติ้ลทำอะไรนะเขียนอะไรนะลืมอ่ะ
ก็นี่ไงนั่นไงที่พูดถึงเรื่องไอ้38 ปีที่แล้วปะที่พี่เติ้ลสมัยอยู่ใน
ประมาณนั้น
นี่เหรอวะอายุเท่าไหร่วะ
นิวยอร์กวะ
ใช่
สมัยอยู่นิวยอร์ก
มาอยู่นิวยอร์ก
ใช่ไหมที่
ก็ใช่เล่าแบบชีวประวัติ
อืม
เรื่อย
ที่นั่น
38 ปีมาแล้ว
แต่ที่พี่เติ้ลไปล่าไอ้นี่
ทำแบบ
อ่ะความผิดพี่เองแหละ
ล่าปลา
<laughs>
ความผิดพี่เองแหละ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะเพิ่งกลับมาสดๆร้อนๆ
ครับ
อ่า
เออ
ไป
ญี่ปุ่นภาคสองมันเป็นยังไง
อ่าให้ อ่า
สนุก
สนุกมากสนุก
สนุก
เออ
มากครับผม
มาก
เขาบอกหวานมาก
ไม่หวานนะฮะ
หรอคะแล้วรสชาติอะไร
ส่วนมากก็จะเป็นเค็มครับ
อ๋อ
แล้วก็เป็น ซูชิเป็นเนื้อย่างอะไรอย่างเงี้ยเค็ม
มันถ้าเปรียบกับ
ครับผม
ญี่ปุ่นเมื่อครั้งที่แล้วมันต่างกันเยอะไหมคะ
ครั้งที่แล้วเหรอฮะ
ที่ได้บอกว่าจำไม่ได้นะเพราะครั้งที่แล้วเราโดนอะไร
<laughs> ถ้าต่างไหมก็ ครั้งนี้ ได้เที่ยวเยอะขึ้นเนาะ
อ่
อืม
ใช่ไหม
า
อืม
ครั้งนี้เพราะมันมีวันเหมือนวันได้เที่ยว2 วัน
อืมประมาณ
ใช่ครับแล้วก็ ทำงานอีก2 วัน
อืม
ครับผม ก็กลับอีก1 วัน <laughs> ผมอธิบายอะไรเนี่ย
<laughs> พูดทำไมเนี่ย
อ่ะเฟิร์สต่างไหมคะต่างจากญี่ปุ่นเมื่อครั้งที่แล้วที่ไปไหม
โอ้ยผมว่าต่างนะ
อืม
เพราะเรา ได้เที่ยวเยอะขึ้นนี่ <laughs> มาทรงเดียวกันเลยก็เรา ได้ช้อปปิ้ง2 วันทำงาน2 วันกลับอีก1 วัน
เออ
เออเหมือนกันเลยเนาะ
เหมือนกันเป๊ะใช่เพราะว่าแบบเราอยู่ด้วยกันตลอดเออมันก็
เออ
<laughs> เป็นไงล่ะ
ต้องเหมือนกันไงก็ต้องเหมือนกันน่ะใช่ครับผม
อันนี้บอกเฉยๆ
อ๋อไม่ได้ผมพูดเฉยครับ
เพราะว่าครั้งนี้แบบว่าไม่มีคนมา ให้ เรางอนหรือเปล่า ทำตัวดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงก็ไม่ดีหรอกครับผมแต่ผมก็ไม่อยากแบบไปงี่เง่าใส่เขาไงเออเดี๋ยวแบบ
<laughs>
เดี๋ยวแบบเรางอนอีกแล้วอะไรเงี้ยแบบแค่นี้งอนอะไรเงี้ยกลัว
ไม่แต่เขาพูดว่าเขาชอบ
ชอบคุณงอน
เออ เขาชอบ
อ่างั้นงอนอ้าว
เอ
เขา
<laughs> ยัง
อ
บอกเขาชอบ
ใช่ผมไม่ได้ขี้งอนขนาดนั้นเอาจริงๆ ผมก็มีเหตุผลอยู่จะงอนอะไร ใช่ครับ อะไรขำอะไร
ไม่มีอะไรจ้ะ
พี่ไม่กล้าถามต่อเลยว่ามีเหตุผลไหมพี่ไม่กล้าถามต่อเลย
ครับผม
อ่ะได้ข่าวได้เห็นที่เราไปแบบว่าร้องเพลงญี่ปุ่น
นะมีเพลง
ฮะ
แฟนๆแบบว่าชมมาก
ญี่ปุ่น
อุ้ยขอบคุณมากครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับผม
ก็เลยอยากจะฟังสักท่อนได้ไหมเออ
อาริกาโตโกไซมัส
ไอ้
ไอ
โดโซ
ไม่เพลง
ร้องไงนะ
ร้องร้องร้อง
ให้ร้องเพลง
มันร้องยังไงนะพี่เติ้ล
เพลง
เออร้องยังไง
เดี๋ยวนึกแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวก่อน เอาท่อนพี่เติ้ลเอาท่อนพี่เติ้ลมา
พี่ท่อนพี่ร้องไง
นั่นคือกัน
นั่นที่ นั่นทุกแค่นั้นเพียงกายบุสกานีอันเตนั่นทุกแค่นั้นเพียงเนบุคชินะใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหเราไม่สูงขนาดเนี้ย
นั่นน่ะสิพี่เพิ่มคีย์เองพี่ขอโทษ
นี่
ท่อนฮุกจำได้ไหม
เราไม่ได้ร้องฮุกครึ่งแรกร้องฮุกครึ่งหลัง
อ๋อจำได้ไหมล่ะ
นั่นแหละสิร้องไงนะ
<laughs> จำไม่ได้
ไอในนั้นมันมี
มันมีจอเนื้อ
ไอจอมีเนื้อไง <laughs> ก็เลยร้องได้อันนี้ไม่มีเนื้อนี่อาจจะยากนิดนึง
แต่ตอนนั้นคือต้องฝึกซ้อมนานนะคะเพราะว่าภาษา
จริงๆก็ซ้อมอยู่
<laughs> ผมซ้อมตลอด
ใช่ซ้อมตั้งแต่รู้ว่าต้องร้องเพลงนี้ก็ซ้อมแบบทุกวันฟังทุกวันจนแบบ
ไม่ตอนแรกแอบยากด้วยตอนแรกที่แบบที่เราเลือกตัดสินใจเลือกเพลงนี้กันแล้วก็ไปฟังรู้สึกว่าเออแอบยากเพราะเนื้อยากด้วยเพลงร้องยากด้วย
ใช่ มันเป็นแต่มันเป็นเพลงที่แบบเขาแบบเหมือนทางแบบนู้นเขาเลือกมาให้เนาะแล้วก็แบบมันเหมือนเป็นเพลงที่แบบความหมายดีก็เลยแบบเออพอไปฟังก็ตอนฟังครั้งแรกเลยรู้สึกแบบ
อืม
โอ้ ร้องค่อนข้างยากร้องแบบยากแบบมันร้องคำเร็วแล้วก็มันคีย์สูงด้วย
อืม อืม
ใช่ครับผม
แต่เราก็ลองดูสำเนียง
เออเขาบอกว่าแบบหลับตาที่แทบจะคิดว่าเป็นแบบคนญี่ปุ่นเลย
ได้อยู่
โอ้ขอบคุณมากครับผมให้อาริกาโตโกไซมัส
อ๋อ ให้
ให้อะไรคะ
ให้อะไร
ให้บ่เอา นี่
<laughs>
ว่า
ได้เช็ค feedback ไหมคะ
ใช่เห็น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 ครับดีใจดีใจ
เห็นอยู่เหมือนกันครับผมแล้ว ดีใจแล้วก็ไม่คิดว่าลำเนียงเราจะเหมือน
เออ
คนญี่ปุ่นเพราะว่าผมก็แบบพูดญี่ปุ่นไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวจริงเหรอเขาดูเฟิร์สพูดได้หลายภาษามาก
ดูได้เออ
อ๋
<laughs> จริงๆเขาคุยกับพี่แฟนคลับญี่ปุ่นแฟตมากนะ
อ แม้แต่ญี่ปุ่น จริง
อ่ะ
อย่างนี้ผมขอพูดไว้ก่อนเลยว่าตอนแรกผมยังพูดไม่เป็นแต่ผมหัดภาษาญี่ปุ่นอยู่ประมาณ3 วันนะครับ
เอ
ก็
อแปลว่าพูดได้เลย
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
อ่ะ
ไฮ
ไม่เอาเลย
ไฮของบางว่า
<laughs> ว่า
ไอ僕はイジロですอ่ะ ฮันนันฮาบาคาฮาซา
อันนี้เริ่มไม่ใช่ละ
อ่ะพี่เติ้ลแปลพี่เติ้ลให้พี่เติ้ลแปล
ฮะ เขาบอกว่าสวัสดีครับผมชื่ออิจิโร่ฮะ นะฮะ
แมนเนี่ย แมนครับ
อันข้างหลังนี่ฟังไม่รู้เรื่องแล้วไม่แต่ว่านี่เขาได้ตั้งชื่อไง
อ่ะ
อ๋อ
มี
มีใช่มี
แบบว่าคุณโฮ
พี่คุณโฮวันนี้แบบเอา
ซังก็เป็นแบบว่าผู้จัด
เราไปที่นู่นเป็นผู้จัด
ครับผมแบบที่เขาตั้งชื่อให้ผมว่าชื่ออิจิโร่ อิจิโร่มาจากแบบชื่อ first one นี่แหละครับผมเหมือนแปลว่าหนึ่งเหมือนกันครับเขาตั้งให้ครับผม
อ่า อ่า แต่ไม่มีไหม
ให้
เติ้ลนะฮะ เขาตั้งให้เติ้ลโช
โช
โชว์
โช
โช
ทำไมอะคะ
ไม่รู้เหมือนกันชื่อแปลว่าอะไรนะ
มันแปลว่าอะไรนะ
ลืมอ่ะเติ้ลก็ลืมอ่ะแต่ชอบ
ทำไมของชื่อเฟิร์สยาวกว่า
โอ้
อันน่ะสิ <laughs> แต่ว่าชื่อ
ผมเท่ไงผมเท่ไง
เด้ อิจิโร่
อิจิโร่เดสはいありがとうございます
ก็ถือว่าเป็นทริปญี่ปุ่นครั้งนี้ก็คือหวานแบบ
はい
overdose เลย
はい
มันชดเชยเหรอพี่เติ้ล
ฮะ
ชดเชยจากเมื่อคราวที่แล้วเหรอ
เอาก็อาจจะอัดชดครับ <laughs> แต่สนุกสนุกทีนี้สนุก
はい
เออ
ฮะ
ก็ทริปนี้ให้กี่คะแนนคะพี่เฟิร์ส
ทริปนี้เหรอครับผม โหมันสนุกอ่ะมันสนุกจนแบบ จนไม่อยากกลับ เอาจริง
อ่ะ
แต่ว่าก็อีกใจหนึงก็อยากกลับแต่อีกใจหนึงก็ไม่อยากกลับ มันแบบว่าอยากกลับมาเจอแบบพี่ๆแฟนคลับที่ไทยแต่ว่าแบบอีกใจหนึ่งมันก็ยังแบบ
อ๋อ
มันอยากแบบเดินเที่ยวอ่ะมันแบบ
อ๋
เดิน
มัน
อ
เที่ยวสองคนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อากาศดีไง อะไรนะครับ
เห็นว่าซื้อของมาเยอะ
เดินเที่ยวสองคนอะไรอย่างเงี้ย
เดินเที่ยวสองคนครับส่วนมากก็จะเดินสองคนนี่แหละ
แต่ไม่มีใครเดินกับเรา
เลยเหรอ
ก็เราเลือกได้นะ
แล้วเรามีแบบว่าได้รางวัลหรือยังคะล้านวิวอะไรเงี้ยมีได้กันหรือยัง
ยังเลยฮะแต่ว่าไม่แต่ว่าเดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวค่อยว่าเพราะว่าแบบ
จริง ทีมได้อะ
จริง
อันนี้เหมือนแบบว่าเรา ยังไม่มีที่แบบอยากเขาเรียกอะไรอยากแบบ รู้สึกว่าตัวนี้มันแบบ
ยังไม่เป็นของฝาก
อยากซื้อให้เขาขนาดนั้นอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ผมซื้อเองหมดเลย
ก็คือตั้งใจ
อ่า
ใช่
มากที่จะซื้อนี่คือต้องแบบต้องให้เลยอันนี้ต้องแบบ
ใช่แบบถ้าซื้อให้จริงๆก็แบบอยากแบบ
ใช่
อยากให้ชอบกันทั้งคู่แบบอยากช่วยกันเลือกแล้วก็อยากแบบให้พี่เติ้ลแบบได้ใช้จริงๆอยากแบบให้แบบชิ้นที่มันเหมาะกับพี่เติ้ลจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
มีหลายที่มีหลายที่
ใช่มันยังมีอีกหลายทริปแน่นอนนะ
นี่แหละ
อ่าฮะ
อ่ะถามอีกเรื่องหนึ่งประกาศออกมาแล้ว
ครับผม
Impact Arena
โอ
อ่าให้
้
<laughs> ขอโทษครับผมมันติด
เปลี่ยนจากว้าวมาเป็นให้นะตอนเนี้ยเปลี่ยนจากว้าวเป็นให้แล้วค่ะ
ว้าว โอเคครับผม
ว่าแต่อยู่ญี่ปุ่นพูดไทยทั้งวัน
ใช่คือไม่ใช่
เราได้ให้ไหม
แค่ผมกับพี่เติ้ลนะคือทุกคน <laughs> แบบ
อ่ะเราได้ให้ไหม
ให้
ให้
ไม่อยากไม่ให้
ฮะให้อะไรครับ
ก็เฟิร์สบอกให้
ให้ ให้
อืม
อ่ะ Impact Impact Impact
อ่ะมาอิมแพคก่อนเถอะ
อ่ะ Impact ครับผมกลับมา
ครับผม
Impact ก็ประกาศเรียบร้อยครับผมกับคอนเสิร์ตเขมจิราที่ Impact วันที่ 17 มกราคมนี้
ครับผม
ครับ ผม
The Golden Time Concert
โอ้ yes
เราคิดฝันไว้ไหมว่าแบบโห
พอเขาบอกอะพอเขาบอกว่าเป็น Impact ปุ๊บ
เราจะ เป็นอิมแพคอะ
โอ้ตอนแรกเราไม่คิดเลยครับว่าแบบจะได้แบบ Impact เพราะว่า เหมือนแบบ เรียกว่าไงมัน Impact สำหรับเรามันแบบใหญ่มากๆมันแบบจุคนได้เป็นหมื่นๆคนอะไรเงี้ยเราก็แบบคิดว่าแบบโอ๊ยตอนบัตรมันจะขายหมดไหมมันจะมีคนมาดูเราเยอะขนาดนั้นเลยหรออะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม
แปลว่าจริงๆก็แอบมีความกังวลอยู่
อืม
กังวลครับผมตอนนี้ก็ยังกังวลอยู่ว่าบัตรจะขายหมดไหมครับผมก็ถ้าเปิดขายบัตรก็ฝากเอาไว้
ใช่
support พวกเราด้วยครับผม
ตอนวันที่พี่ออฟเดินมาบอกว่าเนี่ยจะจัด Impact อะความรู้สึกยังไงพี่เติ้ล
Impact นะ
โอ้โห ความรู้สึกแรกตอนแรกอะพี่ออฟก็ถามเราก่อนว่าสู้ไหมถ้าเป็นเนี่ยเพราะว่าเหมือนแบบว่า เหมือนก็เหมือนมันได้พอได้มาพอดีอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ถามว่าแบบสู้ไหมแล้วก็
อืมใช่
ตัดสินใจว่าสู้เราก็ความรู้สึกแรกก็คือกดดัน
ใช่ครับ
ใช่เพราะมัน Impact ฮะแล้ว คือ มันด้วยความมันเป็น Impact เราก็เลยคิดว่าทุกคนก็คาดหวังกับโชว์พวกเรา
อืม
มากๆอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบกดดันตัวพวกเราด้วยแต่ว่าเราก็จะเอาแรงกดดันนั่นแหละมาแบบมาซ้อมมาฝึกให้แบบว่าโชว์มันดีที่สุดใช่
ครับผมตั้งใจแน่นอน
ซึ่งเขาบอกเป็น Golden Time
ฮะ
Golden Time
สำหรับเฟิร์สคำว่า Golden Time เราจะได้เห็นอะไรในคอนเสิร์ตในครั้งนี้ว่า
อาจจะเป็นแบบ moment magic magic moment
อ่า
อาจจะสลับคำนิดหน่อยครับผม
วันนี้อะวันนี้นะ
ได้ฮะนั่นแหละฮะอาจจะได้เห็นแบบ ช่วงเวลาที่ทุกคนจะต้องจดจำพวกเราทั้ง4คน
เออ อ่ะ
มีคุยเพลงมีคุยอะไรไปบ้างหรือยังคะ
มีครับแต่ว่ายังพูดไม่ได้นี่ ผมตัดบทก่อนเลย ตัดก่อนเลย
โอ้เก่งอ่ะ
ถ้าพี่ถามไปเรื่อยๆจะพูดไหม
โอ้ยแล้ว
ครับ
ถ้าพี่ถามไปเรื่อยๆจะพูดไหม
โอ้ผมไม่พูดอยู่แล้วครับ
อ่ะพี่เติ้ลล่ะคะ
ครับ ผม
Magic Move ไม่ใช่ไม่
ทำไมล่ะ
Golden Time ของเราในคอนเสิร์ตนี้จะเป็นยังไง
ก็คิดว่าทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์
ว้าว
ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเซอร์ไพรส์แต่
จะมีซีนแบบพิเศษบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อ่ะ
คือ
พี่เติ้ลตอบสิ
ฮะ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีซีนพิเศษอะไรไหมแต่คิดว่า ทุกคนต้องจดจำแน่นอน
แปลว่าจริงๆวางเสร็จ
ยังไม่ทั้งหมดครับแต่ว่าก็มีคุยกันบ้างไว้แล้วว่ามี part ไหนบ้างอะไรบ้าง
จะมีการสลับคู่กันร้องไหมคะ
แบบภาพรวม
สลับคู่อย่างเช่นยังไงนะฮะ
มาอะไรนะฮะ
ลุงกับหลานอะไรเงี้ย
อ๋อ
เฟิร์สไปร้องกับพี่เก่ง
<laughs> ผมไปร้องกับลุงเหรอ
โอ้ยอย่างนี้ก็
อันนี้ก็ต้องรอดูต้องรอดู
จริงมันเป็นไปได้หมด
รอดูรอดู
เป็นไปได้หมด
อ่ะแล้วกดบัตรเมื่อไหร่
กดบัตร13 ธันวาใช่ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
อ่ะฝากรอติดตาม
อ่า
ครับ
เขาประกาศวันกดบัตร
ประกาศแล้วใช่ไหม ประกาศแล้ว
เหรอ
เขาประกาศแล้วเขาประกาศวันเราก็ต้องประกาศวันกดบัตรสิเธอ
เออ
ยังไม่ประกาศ
โอเคโอเค
อ๋อประกาศแล้วประกาศแล้ว
เขาประกาศแล้ว
เอาเดี๋ยวนะพุ่ง
โอเคโอเค
พุ่ง
ประกาศแล้ว
อ่ะก็คือเดี๋ยวถ้ามากดบัตรก็แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ <laughs> คืออะไร
หมายถึงว่าก็แฟนๆไปกดกัน
อ๋อใช่ครับใช่
อ่าใช่ครับผม
ว่ากันรอบนี้
อ่ะไอ้ฝากให้ไปกดหน่อย
เออ เออ
เพราะดูหน้าเฟิร์สจะเครียดมากถ้าบัตรไม่หมด
ครับ <laughs> ครับผมก็ฝากคอนเสิร์ตเขมจิราด้วยนะครับ The Golden Time Concert ของแก๊งเขมจิราก็ คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเราเลยแล้วก็จัดที่ Impact ด้วยก็ คือพวกเรา สี่คนก็จะตั้งใจทำคอนเสิร์ตนี้ให้ออกมาให้ดีที่สุดจริงๆครับพวกเราแบบจะพยายามเตรียมโชว์ทุกโชว์ให้แบบ สมกับที่ทุกคนแบบรอคอยคอนเสิร์ตนี้แล้วก็จะตั้งใจมอบความสุขนี้ให้ทุกคนครับก็ฝากด้วยครับคอนเสิร์ตครับผม
อ๋อครับผมก็ฝากด้วยครับผม Golden Time Concert ของเจมส์จิราครับผม
ถ้าบัตรหมดพี่เฟิร์สจะทำอะไร
เฮ้ย
Impact นะหมดบัตรหมด Impact นะเฟิร์สมันจะธรรมดาไม่ได้
จริง
แล้วจะหมดไหม
นะ
โอ้
อ่ะ
อ้าวก็นี่ไงถ้าหมด
ยเออ
มันหมดอยู่แล้ว
ไง
เห็น
ถ้าหมด
ถ้าหมดจะ
ไหมหมด
ทำอะไรอ่ะ
หมด
หนูจะทำอะไร
หนูทำอะไรหนูบอกเลย
ถ้าบัตร Impact หมด
วิ่งรอบ Impact ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
โอ
โอ้ยบอก
ไม่เอาไม่วิ่งไม่ต้องวิ่งเอาอย่าง
้
โอ้สีลังที่นะคุณ
อื่นมา
ถ้าวันนี้แพงหมดเลยครับ
ทำอะไรดีอ่ะ
ทำไงดีคะ
ทำอะไรดีอะครับผม
ทำอะไรดี
อ่ะพี่ให้คิดเดี๋ยวคราวหน้า
เอ
อย่าลืมมาบอกพี่
อ๋อโอเคได้
อ่าได้ครับผม
อให้แฟนรอ
อ่ะ
เรื่องสุดท้ายที่มีแฟนๆถามมาที่กำลังงงอยู่คริสต์มาสตะ
ครับ
ผมว่า
ข่ายคืออะไรอะคะ
อะไรนะฮะ
อ๋อคริส
คริสต์มาสตะข่าย
คืออะไร
พี่แฟนคลับอยากให้ผมใส่ชุดตาข่ายวันคริสต์มาสไงแบบ
จริงเหรอ
<laughs> จริงไหมเนี่ย
เคยแบบเหมือนแบบพูดไว้อะไรสักอย่าง
มันเป็นชุดยังไงคิดว่าตะข่าย
เออยังไง
ไม่หมายถึงแบบชุดใส่ชุดตาข่ายวันคริสต์มาสเฉยๆใช่
อ๋อแบบเซ็กซี่อะไรอย่างงี้
อ๋อ
เป็นแบบว่า feel แบบแซ่บๆบ้างอะไรบ้างอะไรอย่าง
โอ้ โห
แต่ว่าคนข้างๆเขาจะแอปพูฟไหมอ่ะเขาจะให้ไหม
นี้ พูไม่พูผมก็ถ้าสไตลิสต์เขาจัดมาผมก็ใส่หมดนะครับผม
อ่
เออ
จริงเหรอพี่เติ้ลถ้าน้องใส่ชุดจะขายได้จริงเหรอ
า
มันเป็นยังไงคือผมยังไม่รู้นะผมยังงงกับคำว่าคิดว่าตะข่ายอยู่เลย
แล้วชุดตาข่ายก็เป็น feel แบบ มันเป็นชุดตาข่ายเหมือนที่เราใส่ถ่ายพรีเซนเตอร์ทางนางคิง
หรอ
ที่ผม
เขาให้เฉลยยังเนี่ยรู้ยังว่ามันมีไลฟ์พรีเซนเตอร์เลย
อ๋ออันนี้ออกประกาศแล้ว
พรีเซนเตอร์ใช่ออกรูปออกมาแล้วครับผมมันอันนั้นอะคือชุดตาข่าย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อใช่
ที่มันเป็นแบบ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็แบบ
จำไม่ได้อะ
อ่าแสดงว่าพี่เติ้ลให้เดี๋ยวรอดูเฟิร์สใช่ไหมคะ
แล้วถ้าพี่สไตลิสต์จัดมาผมใส่หมดแหละตาคงตาข่ายทีทงซีทูอะไรอะ
เออ
รัดรูปเสื้อขอบ
รอ ดูเลยคริสต์มาสเนี่ยมา
ใส่หมดอะเอาจริง ถ้าพี่สไตลิสต์จัดมานะครับผม
อ่ะโอเค
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับ
นะ